ทำดีกดไลค์ในวันนี้ขอยกนิ้วให้กับตำรวจน้ำดี อย่างร้อยตำรวจโทรัชศิลป์วงกิ่งคำวัย 58 ปี ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ที่เก็บกระเป๋าสตางค์พร้อมเงินสด 10,000 บาทสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาท พระเลี่ยมทอง แหวนทองคำ1วง และโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง รวมมูลค่าประมาณ 160,000 บาท ส่งคืนเจ้าของ โดยเมื่อไม่นานมานี้ขณะที่ร้อยตำรวจโทรัชศิลป์ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทำธุระแถวไปรษณีย์อำเภอชุมแพเจอกระเป๋าพร้อมทรัพย์สินทั้งหมดตกอยู่กลางถนน ถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครทราบ จนวันถัดมาเจ้าของกระเป๋าได้โทรเข้าโทรศัพท์มือถือที่ทำหล่นไว้ จึงได้ส่งคืนทรัพย์สินทั้งหมด ซึ่งเจ้าของกระเป๋าได้มอบเงิน 10,000 บาทเป็นสินน้ำใจ แต่ร้อยตำรวจโทรัชศิลป์ไม่รับ กลับมอบเงินดังกล่าวเข้ากองกลางของสถานีตำรวจภูธรชุมแพเพื่อไว้จัดซื้อเครื่องใช้สำนักงานอีกต่างหาก
คือการที่ผมตัดสินใจนำของส่วนนี้คืนเจ้าของเขาเนี่ย ผมคิดว่า เขาคงจะเสียดายมากในของเขา ตกหล่นหายไปเนี่ย คือผมเอาใจเขามาใส่ใจเรา ของเราเสียไปบาทหนึ่ง2 บาทหรือ100 บาท200 บาทเราก็ยังตกใจอยู่ ผมก็เลยคิดว่าของส่วนนี้มันไม่ใช่ของผม ผมก็เลยเอาไปคืนเขาดีกว่าครับ
ร้อยตำรวจโทรัชศิลป์ยังฝากไปยังพี่น้องประชาชน รวมถึงข้าราชการตำรวจทุกนายว่า หากเก็บทรัพย์สินมีค่าได้ ควรส่งคืนเจ้าของ เพราะเขาอาจมีความจำเป็นต้องใช้ ไม่ควรเอาสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตัวเองด้วยวิธีไม่ชอบ ทำดีแบบนี้ทีมข่าวนิวทีวีจังหวัดขอนแก่น รายงาน